ซูชิโร่ประกาศลดราคาแต่ทำไมผู้บริโภคก็ไม่พอใจ ในโลกของธุรกิจร้านอาหารที่แต่ละปีมีเทรนด์มาแรงแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นอาหารเกาหลีอาหารจีนมาล่าหรือแม้แต่อาหารญี่ปุ่น ที่ยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องแต่วันนี้เรามาพูดถึงซูชิสายพาน ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศไทยแบรนด์ดังจากญี่ปุ่น เข้ามาทำตลาดอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้บริโภคต้องต่อคิวยาว เพื่อได้ทานเมนูโปรดแต่ล่าสุดซูชิโร่ซูชิโร่ได้ประกาศปรับราคาบางเมนูทั้งขึ้น และลดแต่ทำไมกระแสตีกลับก็เกิดขึ้น ผู้บริโภคตั้งคำถามว่าลดราคาแบบใดถึงมีของแพงขึ้น แล้วที่น่าสนใจคือซูชิโร่ประกาศลดราคาบางเมนูแต่ในเวลาเดียวกันก็ปรับราคาขึ้นบางเมนูอย่างมีนัยสำคัญ เช่นปลาฮามาจิกุงกัง และขนมหวานโฮมเมด ซึ่งทำให้ผู้บริโภครู้สึกสับสน และไม่พอใจทว่าซูชิโร่ก็ออกมาอธิบายว่าการปรับราคาลดลงบางเมนู เพื่อให้ทุกคนได้อิ่มอร่อยกับซูชิของพวกเขาได้มากขึ้น และด้วยความสำเร็จในการนำเข้าวัตถุดิบ ในจำนวนมากทำให้พวกเขาสามารถควบคุมต้นทุน และส่งต่อความคุ้มค่าให้กับลูกค้า แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมซูชิโร่ถึงเลือกที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายเพียงแง่มุมเดียวคือการประกาศ ปรับราคาลงบางเมนู โดยไม่อธิบายเหตุผลของการปรับราคาขึ้นบางเมนูอย่างชัดเจน หรือว่าเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจเพื่อดึงดูดลูกค้า คุณคิดยังไง ชวนให้พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์นี้เลย